ถือเป็นอีกหนึ่งสารคดีที่มีเรื่องราวที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับ สารคดีจาก Netflix ที่มีชื่อว่า Trust No One ล่าราชาคริปโต ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยได้รับความสนใจมากขึ้นนะครับ หลังจากที่มีข่าวนะครับในวันนี้ว่าทางบิ๊กตู่นะครับนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเนี่ยแนะนำให้ไปรับชมกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งสารคดีนะครับที่ทำจากคดีดังของโลกคริปโตเมื่อบิตคอยน์มูลค่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์เนี่ยหายไปจากบริษัท QuadrigaCX ที่เป็นแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนเงินคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแคนาดา และมีเพียงคนเดียวนะครับที่สามารถกู้คืนเงินเหล่านี้ได้ก็คือ ซี อี โอ ของบริษัทที่เสียชีวิตอย่างลึกลับในประเทศอินเดีย ซึ่งสารคดีชุดนี้เนี่ยจะช่วยไขคดีการตายอย่างลึกลับของผู้ก่อตั้งอย่างเจอรี่คอตตันนะครับ รวมถึงเหล่าผู้เสียหายนะครับที่ตกเป็นเหยื่อในคดีนี้ เรื่องราวของสารคดีชุดนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Talk. Talk more than a geek.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Talk นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงสารคดีที่ถือว่ากลายเป็นประเด็นร้อนเลยทีเดียวนะครับสำหรับสารคดีที่มีชื่อว่า Trust No One หรือชื่อในภาษาไทยว่าล่าราชาคริปโตนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าพอดแคสต์ใน อี พี นี้เนี่ยจะมีการสปอยเนื้อหาบางส่วนของสารคดีชุดนี้นะครับ หากใครต้องการที่จะไปรับชมกันเองก็สามารถข้ามไปได้เลยนะครับ ผมต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสารคดีที่ถ่ายทอดเรื่องราวของโลกคริปโตด้านมืด ได้มีความน่าสนใจมากๆนะครับ เป็นการยกตัวอย่างเคสที่เกิดขึ้นเคสหนึ่งในแพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยนเงินสกุลเงินดิจิตอลของประเทศแคนาดานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดที่มีชื่อว่า QuadrigaCX ซึ่งถ้าใครติดตามเรื่องราวของโลกคริปโตเองเนี่ยตั้งแต่ก่อกำเนิดขึ้นมานะครับ มันมีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นหลายครั้งมากๆนะครับปัญหามันไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีพื้นฐานของมันอย่างบล็อกเชนนะครับ ส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยจะไปเกิดกับส่วนของแพลตฟอร์มซะมากกว่านะครับ โดยเฉพาะแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลในหลายๆประเทศนะครับ ซึ่งมีเกิดเหตุแบบนี้เนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับกันจริงๆนะครับว่าหากเราต้องมีการพึ่งไปยังแพลตฟอร์ม Exchange เหล่านี้มันก็คือไม่ใช่โลกของ Decentralized ที่แท้จริงนะครับเพราะว่ามันมีคนคอยควบคุมสิ่งต่างๆอยู่ ซึ่ง QuadrigaCX เนี่ยก็เป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะว่าพวกเขาคอยควบคุม transaction ต่างๆที่เกิดขึ้นในแพลตฟอร์มโดยมีพวกเขาเป็นตัวกลางนะครับ ซึ่งมันขัดกับพื้นฐานของโลกคริปโตเหล่านี้นะครับ ที่ต้องเป็น Decentralized ไร้คนกลาง แต่ก็ต้องบอกว่ามันทำเพื่อความสะดวกนะครับ ในทุกๆประเทศก็ทำกัน ซึ่งเมื่อมีคนมาคอยควบคุม เพราะฉะนั้นมันก็เกิดปัญหาเดิมๆนะครับ มันก็ไม่ต่างจากระบบแบงค์ที่เราใช้กันอยู่ เพราะมันมีคนกลางคอยควบคุม คนกลางเนี่ยอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้นะครับ อย่างที่เกิดขึ้นกับ QuadrigaCX นั่นเอง ซึ่งสารคดีเนี่ยมันก็พูดถึงตามชื่อนะครับ Trust No One มันแทบจะเป็นกฎข้อสำคัญเลยก็ว่าได้นะครับในโลกของคริปโตหรือ Bitcoin ก็คือการอย่าไว้ใจใครเลยนะครับแม้ผลประโยชน์ตอบแทนของสกุลเงินเหล่านี้เนี่ยมันจะมหาศาลแต่มันมีโอกาสที่จะทำให้มันสูญเสียจนแทบหมดตัวเลยก็ได้นะครับจากปัญหาการฉ้อโกงมากมายที่เกิดขึ้นรวมถึงเรื่องความปลอดภัยนะครับเราก็ต้องเก็บพวก wallet ต่างๆเนี่ยให้ดีซึ่งมันฉายภาพคล้ายๆกันทั่วโลกนะครับว่า กลุ่มคนกลุ่มแรกๆที่เข้าไปสู่โลกคริปโตเหล่านี้เนี่ยมันเป็นคนรุ่นใหม่ที่พร้อมจะมาเปลี่ยนโลกนะครับแล้วก็ไม่เชื่อถือระบบการเงินแบบเดิมๆนะครับที่ มีศูนย์กลางคอยควบคุมอยู่แต่ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยก็คือกลุ่มคนศูนย์กลางที่คอยควบคุมสิ่งต่างๆในโลกคริปโตอยู่เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ย้อนแย้งเป็นอย่างมากซึ่งสารคดีชุดนี้เนี่ยได้ตีแผ่เรื่องราวที่เกิดขึ้นตั้งแต่การก่อตั้งยุคแรกๆนะครับที่ทางเจอรี่เองเนี่ยสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมามีคนใช้เพียงน้อยนิดนะครับในช่วงแรกๆของการเกิดขึ้นของ Bitcoin ตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ครับจนเริ่ม Bitcoin บูมขึ้นมานะครับในปีช่วงปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยก็ทำให้แพลตฟอร์มของเขาเนี่ยมีเงินสะพัดอยู่ในแพลตฟอร์มมหาศาลนะครับเป็นพันล้านดอลลาร์สุดท้ายเนี่ยเขาก็สามารถกลายเป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแคนาดาได้สำเร็จแต่ความน่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือมันชี้ให้เห็นถึงภัยที่สำคัญนะครับในการพึ่งพาแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนเหล่านี้เพราะมันต้องพึ่งคนที่คอยควบคุมอยู่แม้เขาจะมีชื่อเสียงดูดีขนาดไหนวงการนะครับมีเป็นไอดอลเป็นคนที่พูดอะไรออกมาก็หล่อไปหมดนะครับซึ่งมันคล้ายๆกันแทบจะทั่วทั้งโลกนะครับที่กลุ่มคนรุ่นใหม่เหล่านี้เนี่ยกลุ่มคนที่เข้าไปแรกๆนะครับแล้วก็สามารถเห็นโอกาสในการสร้างแพลตฟอร์มเหล่านี้แล้วก็เติบโตในหลายๆประเทศนะครับเราจะเห็นได้มีเศรษฐีมากมายนะครับที่เกิดขึ้นจากวงการนี้แม้กระทั่งในประเทศไทยเองก็ตามนะครับแต่สารคดีชุดนี้เนี่ยมันมีความซับซ้อนยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามันเกิดการเสียชีวิตของผู้ก่อตั้งอ้าวแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะเพราะว่าเงินทั้งหมดเนี่ยเขาเนี่ยมีกุญแจที่สำคัญในการปลดล็อกเงินให้ออกมาได้นะครับซึ่งเมื่อเขาเสียชีวิตไปเนี่ยก็ไม่มีใครที่สามารถที่จะนำเงินที่ เหล่าลูกค้าเนี่ยนำไปฝากเอาออกมาได้นะครับนั่นทำให้เกิดการรวมตัวของกลุ่มผู้เสียหายนะครับมีหลายคนในเรื่องนี้นะครับที่เรียกได้ว่าต้องใช้เงินเก็บทั้งชีวิตบางคนก็ขายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อมาวางเงินไว้ที่แพลตฟอร์มแห่งนี้เพราะพวกเขาคิดว่ามันปลอดภัยนะครับแต่ว่าผมมั่นใจว่าไม่มีแพลตฟอร์มไหนในโลกที่มีความปลอดภัยเพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นตัวกลางเท่านั้นนะครับซึ่งเราผู้เสียหายเนี่ยก็รวมตัวกันนะครับแล้วก็เข้าไป สร้างกลุ่มในแอปอย่าง Telegram นะครับแล้วก็พยายามสืบสวนสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็พยายามที่จะทวงเงินของพวกเขากลับมาซึ่งมันมีความเสียหายค่อนข้างสูงนะครับในตอนนั้นซึ่งพวกเขาเนี่ยพยายามไล่ไปทีละประเด็นนะครับตั้งแต่ตั้งข้อสงสัยว่าเขาเสียชีวิตจริงหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นการสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาสุดท้ายมีนักข่าวนะครับตามเข้าไปถึงประเทศอินเดียที่เมืองชัยบุระนะครับที่ที่ทางเจอรี่เนี่ยเสียชีวิตก็ไปตรวจสอบพบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการเสียชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นจริงรวมถึงเรื่องภรรยาของเจอรี่เองนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าเขาได้มรดกต่างๆมากมายจากเจอรี่ที่เสียชีวิตไป ซึ่งสุดท้ายเนี่ยรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็สามารถลองเข้าไปรับชมกันได้นะครับมันมีรายละเอียดปลีกย่อยมากมายที่เหล่าผู้เสียหายเนี่ยพยายามเจาะพยายามหา digital footprint ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวเจอรี่นะครับว่าเขาเนี่ยตายจริงหรือไม่หรือว่าเขาเอาเงินไปไว้ที่ไหนนะครับซึ่งก็น่ากลัวนะครับมันมีความน่าสนใจในเรื่องของ digital footprint ที่เราสามารถ tracking ตัวตนของเราตัวตนที่เป็นอวตารของเราเองนะครับซึ่งเหล่าแฮกเกอร์เนี่ยก็สามารถที่จะค้นหาได้หมดนะครับเขาเคยเป็นใครเขาเคยเป็นมิจฉาชีพมาก่อนหรือไม่ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็มีการสืบค้นไปจนสุดท้ายเนี่ยทางกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยก็ค้นพบว่าเจอรี่เองเนี่ยไม่ใช่หนุ่มเนิร์ดที่โลกสวยแล้วก็มาสร้างแพลตฟอร์มอะไรอย่างนี้ที่ดูดีมากๆนะครับเพราะเขาเคยเป็นมิจฉาชีพมาก่อนนะครับเคยทำพอนซีทำระบบแชร์ลูกโซ่นะครับหลอกลวงมาก่อนโดยใช้นามแฝงและผลสรุปสุดท้ายที่ออกมาก็คือ จากหน่วยงานของแคนาดานะครับที่เป็นกลตเนี่ยมาทำการตรวจสอบเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆก็พบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นเรื่องง่ายๆก็คือทางเจอรี่เองเนี่ยสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับเมื่อทางลูกค้าเนี่ยทำการซื้อบิตคอยน์เนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปซื้อจริงๆนะครับแต่เขาเนี่ยจะเหมือนกับนำเงินของคนหนึ่งโอนไปให้อีกคนหนึ่งมันคล้ายๆกับแชร์ลูกโซ่นะครับแต่เขาเนี่ยนำเงินเหล่านี้เนี่ยไปเดิมพันกับบิตคอยน์ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้เก่งในเรื่องการ trading สกุลเงินเหล่านี้เลยด้วยซ้ำนะครับพอมีการสวิงของราคาบิตคอยน์ก็อย่างที่ทราบกันนะครับบิตคอยน์เนี่ยราคาค่อนข้างสวิงตอนแรกเนี่ยเขาคงมองว่าราคามันน่าจะพุ่งขึ้นแบบมากๆครับเพราะตอนนั้นเป็นช่วงที่ราคากำลังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆแต่มันก็มีการสวิงลงมานะครับนั่นทำให้เขาเสียหายจำนวนมหาศาลนะครับและเงินที่ทางลูกค้าฝากเข้าไปทำการซื้อเนี่ยมันก็เป็นหน้าจอหลอกๆนะครับเหมือนกับว่าลูกค้าเนี่ยได้ซื้อแล้วแต่ความจริงเนี่ยทางเจอรี่เนี่ยเอาเงินมาเพื่อเอาไปเดิมพันในการเทรดของเขาแทนเพราะว่าเขาหวังเงินก้อนใหญ่มากกว่านั้นนั่นเองโดยให้แพลตฟอร์มมันหมุนโดยนำเงินจากคนที่ฝากเข้ามาใหม่ก็เวลาคนถอนก็เอาเงินคนที่ฝากเข้ามาใหม่เนี่ยเอาไปให้มันคล้ายๆกับแชร์ลูกโซ่นะครับซึ่งบทสรุปสุดท้ายก็ไม่มีใครที่จะได้เงินคืนกลับมานะครับและเงินทั้งหมดที่สูญเสียไปมันก็ จมหายไปพร้อมกับการตายของเจอรี่คอตตอนผู้ก่อตั้ง QuadrigaCX นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของสารคดี Trust No One ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ